สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวบ้านทาวน์เฮาส์ทำเลทองติดถนนสิรินธรสี่เขตบางพลัด กทมค่ะ ใกล้กับสถานีรถไฟบางบำรุและรถไฟฟ้าสายสีแดงบางบำรุแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ติดถนนโลคัลโรดนะคะ ด้านหน้าจอดรถได้ถึง สอง คันเลยค่ะ ตัวบ้านกว้างขวางสะอาดมากๆค่ะ บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ สอง ห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ กว้างมากๆค่ะ มีห้องน้ำตรงด้านล่างนะคะ หนึ่งห้องค่ะ เดินตรงเข้ามาในห้องครัวนะคะ บอกเลยว่าเพดานเราทำสูงโปร่งนะคะ ไม่ร้อนค่ะ ทำอาหารได้สะดวกสบายเลยค่ะ แวะขึ้นไปชมด้านบนกันเลยค่ะ ด้านล่างบันไดนะคะ จะมีห้องเก็บของหนึ่งห้องค่ะ ห้องนอนด้านบนนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวใหญ่และกว้างมากๆเลยค่ะ มีห้องนั่งเล่นนะคะ กว้างขวางริมระเบียงวางโต๊ะนั่งเล่นได้ค่ะ นั่งชิลยามเย็นสบายมากเลยค่ะ หรือว่าจะตกแต่งเป็นปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือจะทำออฟฟิศได้ค่ะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ใกล้กับเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเดินทางแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ตั้งหัวเสงนะคะ เดินทางแค่ ห้า นาทีนะคะ ทางด่วนศรีรัตน์นะคะ ใช้เวลาเดินทางแค่ ห้า นาทีค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อคุณตั๊กค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราขายและให้เช่านะคะ สนใจสามารถเข้าชมตัวบ้านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ